สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะเห็นหนูยืนอยู่จุดนี้ หนูเคยท้อ เคยอยากเลิก แต่อุปสรรคไม่ได้มีไว้เพื่อขวางเรา แต่มีไว้ให้เราพิสูจน์ว่าเราจริงจังกับมันมากแค่ไหน และสิ่งที่หนูนำมาใช้เพื่อเตือนใจนั่นก็คือ พระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยเฉพาะราโชบายด้านการศึกษา ที่เน้นเสริมสร้างวินัย การมีจิตสาธารณะ และอยู่อย่างพอเพียง พระราโชบายนี้ช่วยเตือนใจหนูเสมอว่า ความสำเร็จไม่ใช่แค่ปลายทาง แต่คือกระบวนการของการเติบโต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษานะคะโดยที่จะมุ่งเน้นพัฒนาให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานทั้งหมดสี่ด้านนะคะได้แก่หนึ่งมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะคะสองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงนะคะมีคุณธรรมเราต้องเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมด้วยนะคะสามมีงานทำมีอาชีพที่ดีเพื่อที่จะได้เลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวได้นะคะและสี่คือหลังจากที่เราดูแลครอบครัวเราได้แล้วเราก็จะต้องดูแลบ้านเมืองด้วยการเป็นพลเมืองที่ดีด้วย
สวัสดีค่ะ พลมูลยินดีต้อนรับค่ะ แก้วนะคะ
เป็นอะไรพักนี้ดูเหนื่อยๆมีอะไรปรึกษาแม่ได้นะ
คือช่วงนี้หนูคิดว่างานที่หนูทำอยู่มันไม่ไหวแล้วตอนแรกหนูนึกว่าไหวแต่พอทำไปทำมาแล้วมัน ไม่ไหว
เหนื่อยก็นอนพักบ้างเผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น
อ้าวมาเฟียว่าไงลูก
คือวันนี้หนูมีเรื่องอยากมาปรึกษา
ได้เลยว่า
คือช่วงนี้งานที่หนูได้รับมอบหมายมันค่อนข้างเยอะมากๆหนูก็เลยกังวลว่าบางครั้งหนูอาจจะทำมันได้ไม่ดีพอ
อืมหนูรู้สึกว่ามันกดดันใช่ไหมลูก
ใช่
ก็เป็นธรรมดาเนาะในตำแหน่งประธานนักเรียนเนี่ยมันอาจจะแบกความคาดหวังแบกความกดดันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดีแล้วครูดีใจที่หนูมาแชร์กับครูนะเพราะครูก็อยากให้หนูรู้ว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียว หนูอาจจะแบ่งภาระงานให้เพื่อนๆทีมสภานักเรียน ซึ่งครูก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยพร้อมที่จะแบ่งเบาภาระของหนู หรือว่าถ้ามีปัญหาติดขัดอะไร คุณครูทุกๆท่านก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา เนาะไม่ได้
พอวันนี้มีความเครียดไหมลูก
มี
เยอะไหม
เยอะพอสมควร
คิด คิดว่าเราทำหน้าที่ประธานนักเรียนได้ไม่ดีนะคะ ก็วันนี้ดีใจนะเปอร์เซียมาหาผอ.นะคะผอ.ก็มองดูดูมาตลอด วันนี้อยากจะบอกเปอร์เซียอยู่สามคำผอ.ก็เป็นผู้นำเหมือนกับหนูนะเปอร์เซียเป็นผู้นำของนักเรียนผอ.ก็ต้องเป็นผู้นำของคุณครู วันนี้มีสามคำที่อยากจะบอกเปอร์เซียว่าวันนี้เราจะมีกำลังใจในการทำงานในการเป็นผู้นำนะคะ เราต้องมีคำว่ากล้าหาญ เสียสละและอดทน กล้าหาญที่จะทำความดี เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และที่สำคัญต้องอดทนนะลูก อดทนในการทำความดี การที่เราจะเป็นคนดีได้ กว่าเราจะผ่านอุปสรรคต่างๆได้ เราต้องมีความอดทน ถ้าหนูทำสามคำนี้ได้ หนูจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติแน่นอน ผอ.มั่นใจ
หนูเคยคิดว่าความสำเร็จคือการที่เราไม่เคยล้ม แต่ในวันนี้หนูรู้แล้วว่าความสำเร็จคือการที่ลุกขึ้นมาใหม่ในวันที่เราหมดแรง และหากไม่มีพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบคอยเตือนใจหนู ก็คงไม่มีหนูที่เป็นผู้นำในวันนี้
พลเมืองดีเป็นผู้นำความคิดเลิศ ชาติย่อมเกิดความรุ่งเรืองเมืองสดใส สังคมสุขคนดีมีวินัย จะนำไทยพัฒนาสถาพร